สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนนะคะในรายการ Smart Life วัยเกษียณค่ะรายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับชีวิตวัยเกษียณให้ฟังกันนะคะ วันนี้ค่ะท่านผู้ฟังคะก่อยจะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายกันค่ะ จริงๆแล้วค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครอยากจะคุย กันสักเท่าไหร่หรอกนะคะเพราะว่าคือคนส่วนใหญ่แล้วก็คือเมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ของไม่ว่าจะเป็นอาการเจ็บป่วยของตัวเองนะคะหรืออาการเจ็บป่วยของญาติหรือคนที่เรารักในระยะสุดท้ายเนี่ยเราก็มักจะเลือกที่จะมองโลกในแง่บวกให้กับตนเองนะคะอาจจะคิดว่าแบบ นะมันอาจจะต้องดีขึ้นนะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะบางครั้งเนี่ย คือ บางทีเราก็มองในมุมของการไม่ยอมรับความจริงทำให้เราสบายใจขึ้นบ้างมันก็ดีนะคะแต่จริงๆแล้วค่ะ คือสุดท้ายแล้วอ่ะ การที่เรายอมรับความจริงแล้วเราก็หันกลับมาเตรียมพร้อมในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่เหมาะสมนะคะท่านผู้ฟังหลายท่านก็อาจจะเคยได้ยินเรื่องของผู้ป่วยระยะสุดท้ายมาแล้วนะคะซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีคนก็จะใช้เรียกว่าการดูแลแบบประคับประคองนะคะหรือภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า palliative care นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ควรจะต้องรู้ก่อนนะคะว่า แล้วคนกลุ่มไหนนะคะที่ถูกอยู่ในจัดอยู่ในกลุ่มของผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะคะ ผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยเขาหมายถึงผู้ที่ได้รับการวินิจฉัยทางการแพทย์จากคุณหมอแล้วนะคะว่า สภาพการเจ็บป่วยนั้นเนี่ยอยู่ในระยะลุกลามเรื้อรังหรือเข้าสู่ระยะท้ายๆของโรคแล้วนะคะซึ่งก็เป็นโรคที่รักษาไม่หายนะคะและโดยส่วนมากก็จะถูกวินิจฉัยว่าผู้ป่วยจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน1ปีนะคะหรือน้อยกว่า1ปีนะคะก็ ผู้ป่วยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายบ้างไตระยะสุดท้ายผู้ป่วยสมองเสื่อมหรือผู้ป่วยอัลไซเมอร์ระยะสุดท้ายนะคะ การดูแลแบบประคับประคองอย่างที่บอกเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะดูแลแบบให้การรักษาควบคู่กันไปด้วยได้นะคะยกตัวอย่างเช่น ผู้ป่วยโรคมะเร็งอย่างเงี้ยค่ะผู้ป่วยก็ยังได้รับการรักษาแบบมาตรฐานนะคะเช่นอาจจะเป็นรับเคมีบำบัดรับการรักษาทางรังสีนะคะ ซึ่งอันนี้เราไม่ได้ตัดในเรื่องของวิธีการรักษาหรือกระบวนการรักษาไปเลยนะคะแต่ในระยะท้ายๆสภาวะร่างกายของผู้ป่วยอาจจะไม่เหมาะสมแต่ในการรักษาแบบเดิมๆนะคะนี่การรักษาแบบประคับประคองก็จะช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจในโรคที่เขาเป็นนะคะเข้าใจการพยากรณ์โรคของโรคนะคะเข้าใจถึงวิธีการรักษาแล้วก็ผลที่คุณหมอคาดว่าจะได้รับจากการรักษาแล้วก็ความเสี่ยงจากการรักษาเพื่อให้ผู้ป่วยค่ะสามารถที่จะตัดสินใจในการรักษาได้อย่างดีขึ้นนะคะการดูแลแบบประคับประคองเนี่ย เขาจะคำนึงถึงความต้องการและความปรารถนาของผู้ป่วยหรือญาติในครอบครัวเป็นหลักเลยนะคะ ความสำคัญของการดูแลผู้ป่วย ในระยะสุดท้ายแบบนี้เนี่ยคือผู้ป่วยจะต้องยอมรับค่ะว่าผู้ป่วยเองเหลือเวลาอีกไม่นานนะคะซึ่งถ้าเข้าใจตามนั้นแล้วค่ะการดูแลก็จะเป็นไปเพื่อความสะดวกเพื่อให้ผู้ป่วยมีความสุขทั้งกายและใจในเวลาที่เหลืออยู่นะคะแล้วก็หวังว่าผู้ป่วยจะจากไปอย่างสงบไม่มีเรื่องค้างคาใจนะคะสรุปง่ายๆก็คือเป็นการดูแลที่ทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ จนกระทั่งถึงเวลาที่ท่านต้องจากไปหรือเรียกสั้นๆนะคะที่เราเรียกกันว่าตายดีนะคะ ทีนี้การดูแลแบบประคับประคองหรือการดูแลระยะสุดท้ายเนี่ยเริ่มขึ้นเมื่อไหร่นะคะ คือโดยปกตินะคะเวลาที่เราป่วยใช่ไหมคะเวลาที่ หรือว่าเรามีญาติป่วยเนี่ยเวลาพาไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็จะทำการวินิจฉัยโรคนะคะที่เกิดขึ้นตามอาการแล้วคุณหมอก็จะแจ้งผลการวินิจฉัยให้เราทราบทุกครั้งนะคะซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วค่ะในกรณีที่เราเจ็บป่วยทั่วไปอย่างเช่นเป็นหวัดปวดหัวตัวร้อนท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็จะวินิจฉัยแล้วก็จ่ายยาตามอาการพอหายป่วยแล้วก็จบกันไปใช่ไหมคะโรคเหล่านี้เราถือว่าไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการดูแลแบบประคับประคองนะคะโรคที่เกี่ยวกับการดูแลแบบประคับประคองส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นโรคเรื้อรังที่เป็นแบบ รักษายาวๆนะคะต้องรักษาต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานานๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างนะคะโรคมะเร็งโรคไตหัวใจหรืออัลไซเมอร์หรือแม้กระทั่งผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตที่ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของเส้นโลหิตในสมองตีบหรือแตกนะคะหรือแม้กระทั่งผู้ป่วยที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุรุนแรงต่อสมองที่ต้องได้รับการผ่าตัดแล้วก็มีการกระทบกระเทือนทางสมองนะคะ ซึ่งคุณหมอเจ้าของไข้เองค่ะ คุณหมอก็จะต้องดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะเพื่อพยายามที่จะรักษาให้ผู้ป่วยมีอาการที่ดีขึ้นหรืออย่างน้อยก็ทรงตัวอยู่ในระดับเดิมไม่แย่ลงไปกว่าเดิมนะคะดังนั้นทุกครั้งที่เวลาที่ ผู้ป่วยไปพบแพทย์หรือคุณหมอค่ะคุณหมอก็จะมีการแจ้งกับผู้ป่วยหรือญาติหรือสมาชิกในครอบครัวถึงอาการหรือสถานะของโรคที่ตรวจพบล่าสุดถูกไหมคะทีนี้ความสำคัญก็คือว่า เวลาที่คุณหมอแจ้งอาการผู้ป่วยเนี่ยคือคุณหมอก็จะบอกความจริงอยู่แล้วล่ะค่ะต่อผู้ป่วยหรือญาตินะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วค่ะถ้าในกรณีของผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยค่ะ คุณหมอก็จะอธิบายชัดเจนเลยนะคะว่าโอเค ในกรณีของเคสผู้ป่วยรายนี้นะเป็นการรักษาที่อยู่ในช่วงท้ายแล้วเนี่ยผู้ป่วยจะเหลือเวลาที่จะมีชีวิตอยู่เท่าไหร่นะคะแล้วการรักษาวิธีอื่นๆเนี่ยอาจจะรักษาไม่ได้ผลแล้วนะคะ อันนี้คือญาติก็จะรับฟังจากคุณหมอแต่สิ่งที่เรามักจะพบเจอบ่อยๆก็คือว่าญาติหรือผู้ดูแลเนี่ยมักจะ ไม่ค่อยอยากจะบอกความจริงให้ผู้ป่วยทราบนะคะพอรู้จากคุณหมอแล้วก็แบบ คืออาจจะแบบไม่อยากที่จะให้คุณหมอบอกคุณพ่อคุณแม่ให้รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นโรคนี้อยู่ในระยะไหนแล้วนะคะก็อาจจะเป็นเพราะว่าลูกหลานเป็นห่วงนะคะไม่อยากให้พ่อแม่กังวลนะคะหรือผู้ป่วยกังวลในเรื่องของอาการป่วยของตัวเองเกรงว่าถ้ารู้ความจริงแล้วจะยิ่งทำให้อาการทรุดหนักลงไปอีกนะคะเขาก็เลือกที่จะปิดบังแล้วก็แอบบอกคุณหมอว่าเอ้ยไม่อยากให้คุณหมอบอกกับคนไข้นะ แต่ทีนี้ในความจริงอะค่ะคือการที่บอกหรือไม่บอกคนไข้ค่ะท้ายที่สุดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่ะเชื่อไหมคะว่าคนไข้หรือผู้ป่วยก็สามารถที่จะคาดเดาเองได้นะคะจากสภาพอาการป่วยของตัวเองที่ คือบางทีก็อาจจะดูผู้ป่วยก็อาจจะเห็นว่าเอ๊ะญาติมีอาการผิดปกติไปในแอบซุบซิบอะไรกันนะคะหรือแบบเอ๊ะหันมาเอาอกเอาใจผู้ป่วยมากขึ้นนะคะหรือผู้ป่วยก็สังเกตได้เองค่ะจากอาการต่างๆที่ผู้ป่วยรู้สึกได้เองว่าอาการเหล่านี้มันคืออาการที่เขาทรุดลงหรือเขาแบบรู้สึกแย่ลงนะคะดังนั้นคือการยิ่งถ้าลูกหลานปกปิดหรือปิดบังผู้ป่วยนะคะผู้ป่วยก็อยากรู้นะคะแล้วก็ทำให้ผู้ป่วยไม่สามารถที่จะเตรียมตัวได้ทันนะคะหรือเตรียมตัวรับมือ หรือเตรียมตัวเตรียมใจกับอาการของโรคได้ทันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่แนะนำเลยก็คือว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ถึง ช่วงที่ต้องรักษาด้วย วิธีประคับประคองแล้วนะคะก็ควรจะบอกให้ผู้ป่วยรู้นะคะอาจจะเลือกวิธีการบอกโดยที่อาจจะให้สมาชิกของครอบครัวที่ผู้ป่วย รักใคร่ที่สุดนะคะหรือเชื่อใจที่สุดเนี่ยเป็นคนบอกนะคะก็คือวิธีบอกก็ต้องพูดให้นุ่มนวลเข้าใจง่ายๆนะคะแล้วก็พูดให้กำลังใจผู้ป่วยนะคะแล้วก็สังเกตอาการนิดนึงนะคะว่าผู้ป่วยท่านมีปฏิกิริยายังไงหรือเปล่านะคะถ้าผู้ป่วยท่านฟังด้วยความสงบก็โอเค ก็เป็นการที่ทำความเข้าใจตรงกันว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ยเราจะรักษาด้วยวิธีไหนอันนี้ก็ต้องคุยกันตกลงกันระหว่างผู้ป่วยแล้วก็ญาตินะคะ ถ้าผู้ป่วยไม่ทราบอาการของตัวเองเนี่ยแล้วผู้ป่วยก็อาจจะไม่สามารถที่จะตัดสินใจเรื่องวิธีการดูแลของตัวเองได้ในขณะเดียวกันญาติเองก็อาจจะไม่กล้าตัดสินใจนะคะและมันเกิดขึ้นบ่อยมากเลยนะคะในกรณีที่บางครอบครัวมีญาติหลายคนนะคะซึ่งญาติแต่ละคนก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันถูกไหมคะ ฝ่ายหนึ่งอาจจะอยากให้ดูแลเต็มที่ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าเอ้ยไม่ต้องการให้ยื้อชีวิตผู้ป่วยไว้แล้วนะคะซึ่งในกรณีนี้มันก็สร้างความลำบากใจให้กับสมาชิกทุกคนในบ้านนะคะ ประเด็นปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นนะคะในระยะนี้นะคะในช่วงของการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยที่จะต้องมีการคุยกันมากเลยก็คือที่หนึ่งก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา ในกรณีที่ถ้าญาติต้องการให้คุณหมอรักษาแบบเต็มที่ต่อไปเลยนะคะจะต้องผ่าตัดจะต้องเคมีบำบัดจะต้องรักษาทางอื่นเนี่ย ก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนะคะหรือ ญาติบางคนบอกว่าเอ้ยไม่เชื่อแล้วฝีมือของหมอไทยส่งไปรักษาต่างประเทศได้ไหมมีเทคโนโลยีต่างๆมีทางการแพทย์ที่มันดีมากทันสมัยมากมีคุณหมอที่เก่งกว่าอันนั้นก็เป็นค่าใช้จ่ายเหมือนกันซึ่งจะต้องมานั่งคุยกันในครอบครัวนะคะ หรือวิธีการรักษาแบบไหนที่จะทำให้ผู้ป่วยทรมานน้อยที่สุดหรือมีชีวิตอยู่ได้นานที่สุดก็เป็นปัญหาถกเถียงกันอีกนะคะซึ่งญาติแต่ละคนก็จะมีความคิดไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่อาจจะไม่สามารถรับรู้ได้ในขณะนั้นแล้วนะคะคืออยู่ในช่วงที่อยู่ท้ายๆแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจวิธีการรักษาของตัวเองได้นะคะญาติก็ต้องตัดสินใจแทนนะคะหรือแม้กระทั่งจะรักษาที่ไหนนะคะบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยการดูแลตรงนี้ ที่อยู่ที่บ้านไม่มีเวลาไม่มีคนช่วยดูแลเลยทุกคนต้องไปทำงานกันหมดนะคะอันนี้ก็ต้องมานั่งคุยกันค่ะว่าถ้าถึง stage ที่ต้องดูแลแบบประคับประคองระยะสุดท้ายแล้วเนี่ยจะให้ผู้ป่วยรักษาตัวอยู่ที่ไหนนะคะจะอยู่ที่บ้านจ้างคนมาดูแลหรือจะให้ไปอยู่ที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุหรือจะให้อยู่ที่โรงพยาบาลที่เดี๋ยวปัจจุบันนี้ก็มีหลายๆที่ที่เขาเปิดรับดูแลนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สมาชิกในครอบครัวจะต้องตกลงร่วมกันนั่นก็หมายถึงอะไรคะหมายถึงค่าใช้จ่ายที่จะต้องใช้ในการวางแผนดูแลในระยะ ท้ายด้วยถูกไหมคะสิ่งสำคัญที่สุดค่ะสมาชิกในครอบครัวต้องคำนึงถึง ก็คือ ไม่ว่าจะตัดสินใจอะไรก็ตามเนี่ยจะต้องให้ตรงกับความต้องการของผู้ป่วยมากที่สุดนะคะ ท่านผู้ฟังคะการรักษาแบบประคับประคองเนี่ยค่อนข้างจะมีประโยชน์มากนะคะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ ถึงเวลาที่ผู้ป่วยจากไปการรักษาแบบประคับประคองนี้แหละค่ะ จะสามารถที่จะช่วยดูแลความโศกเศร้าเสียใจของครอบครัวภายหลังจากที่ผู้ป่วยเสียชีวิต ไปได้นะคะคือไม่ว่าจะเป็นการรักษาการแจ้งแพทย์ผู้รักษาการประสานงานกับทีมผู้รักษาในการดูแลประคับประคองมันเหมือนกับว่าในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยดูแลผู้สูงอายุไปในขณะที่ดูแลจิตใจของผู้ดูแลและญาติพี่น้องให้มีเวลาที่จะเตรียมใจเมื่อถึงเวลาที่ผู้ป่วยจะต้องจากไปแล้วนะคะอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมากขึ้นนะคะในการดูแล ทางการแพทย์ของบ้านเราในปัจจุบันนะคะถ้าเรามีผู้สูงอายุที่อยู่ในกลุ่มของผู้ป่วยระยะสุดท้ายอยู่ในครอบครัวนะคะสิ่งที่สมาชิกในครอบครัวควรจะต้องตัดสินใจร่วมกันเป็นเรื่องแรกๆเลยนะคะก็คือรูปแบบการดูแลผู้ป่วยค่ะ อย่างที่คุยกันไปบ้างแล้วนะคะเมื่อตอนต้นว่าเราสามารถที่จะเลือกดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายได้หลายวิธีนะคะ แล้วก็มีวิธีที่นิยมกันมากๆก็คือการดูแลผู้ป่วยที่บ้านของเราเองนะคะเราก็ดูแลโดยสมาชิกในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นลูกหลานญาติหรือแม้กระทั่งการจ้างผู้ดูแลพิเศษ หรือเป็นพยาบาลพิเศษมาช่วยดูแลร่วมด้วยนะคะ แบบที่2ค่ะวิธีที่2ก็คือการส่งผู้ป่วยไปพักที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุซึ่งก็มีเปิดให้บริการเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะในบ้านเรานะคะก็ไม่ว่าจะเป็นเลือกศูนย์ดูแลไหนนะคะก็อาจจะต้องคำนึงถึงปัจจัยหลายๆอย่างนะคะยกตัวอย่างเช่นอาจจะต้องดูที่สถานที่ตั้งของศูนย์ด้วยนะคะซึ่งส่วนใหญ่อาจจะเลือกว่า เป็นศูนย์ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากบ้านนักเพื่อที่เวลาที่ญาติหรือลูกหลานไปเยี่ยมก็จะได้เดินทางไปได้สะดวกนะคะหรืออาจจะเลือกที่ปัจจัยของอัตราค่าบริการนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็สำคัญนะคะเพราะศูนย์ส่วนใหญ่ก็ จะดูแลเนี่ยเขาจะคิดค่าบริการเป็นรายเดือนนะคะจะมากหรือจะน้อยนะคะจะถูกหรือจะแพงก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพการให้บริการซึ่งญาติๆก็ต้องช่วยกันตัดสินใจนะคะ หรือว่าจะดูที่รูปแบบการให้บริการซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นการเหมือนกับดูภาพรวมของศูนย์ที่ให้บริการนะคะว่า เขามีสภาพแวดล้อมที่ดีไหม มีบุคลากรที่เชี่ยวชาญหรือเปล่านะคะมีวิธีการให้บริการแบบไหนหรือมีเงื่อนไขอะไรประกอบอื่นๆที่จำเป็นจะต้องนำมาพิจารณาบ้างหรือเปล่านะคะอันนี้ก็คือ วิธีการเลือกสำหรับศูนย์ต่างๆนะคะที่เป็นรับดูแลผู้สูงอายุ ทีนี้มันมีอีกกรณีหนึ่งค่ะมีอีกสถานที่หนึ่งที่เริ่มมีการเปิดให้บริการกันมากขึ้นก็คือ การให้บริการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายของโรงพยาบาลนะคะอย่างเช่นโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะเดี๋ยวนี้เขาก็มีเปิดศูนย์เขาเรียกว่าศูนย์ชีวาภิบาลนะคะเพื่อให้การดูแลชีวิตผู้ป่วยแบบประคับประคองนะคะที่มี ทีมงานแพทย์วิชาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณหมอพยาบาลนักสังคมสงเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาคอยดูแลนะคะ หรือว่าโรงพยาบาลอื่นๆนะคะอย่างเช่นโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ก็จะมีศูนย์ธรรมศาสตร์ธรรมรักษ์นะคะที่เปิดให้บริการในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายก็มีนะคะแล้วก็ มีโรงพยาบาลเอกชนอีกหลายๆแห่งนะคะที่เขาก็เริ่มเปิดให้บริการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายกันที่โรงพยาบาลแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่ผู้ดูแลหรือญาติพี่น้องก็อาจจะต้องลองปรึกษาหารือกันดูนะคะ ถ้าญาติหรือลูกหลานตัดสินใจที่จะส่งผู้ป่วย ไปดูแลที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุหรือโรงพยาบาลก็อาจจะไม่ต้องวิตกกังวลในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยมากนักนะคะแต่ถ้าเกิดญาติตัดสินใจที่จะ ดูแลผู้ป่วยเองที่บ้านนะคะ ก็หรืออาจจะเป็นความประสงค์ของผู้ป่วยเองที่อาจจะอยากอยู่ที่บ้านนะคะเรามาดูกันค่ะว่าเรามีวิธีการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายอย่างไรที่บ้านนะคะที่จะทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดนะคะแล้วถ้าเกิดมีใครนะคะทำหน้าที่ดูแล เป็นผู้ดูแลหลักของผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะคะ เรามาดูว่ากลุ่มอาการอะไรบ้างที่ มักจะพบ เจอในผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะคะแล้วเราจะต้องดูแลกันยังไงนะคะอันนี้สำนักสุขภาพ แห่งสำนักงานสุขภาพแห่งชาติแล้วก็โรงพยาบาลราชวิถีเขาก็มีการรวบรวมข้อมูลไว้นะคะที่น่าสนใจมากเลยค่ะ อาการแรกนะคะที่เป็นอาการที่พบเจอในผู้ป่วยระยะสุดท้ายบ่อยมากก็คืออาการเจ็บปวดนะคะอาการเจ็บปวดเนี่ยเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้น จาก อาการป่วยของผู้ป่วยเองนะคะซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมีอาการเจ็บปวดรุนแรงแตกต่างกันไปแล้วแต่โรคนะคะซึ่งการพูดคุยการดูแลอย่างใกล้ชิดเนี่ยของผู้ดูแลก็จะทำให้ผู้ป่วยอาจจะรู้สึกดีขึ้นแล้วก็ทนต่อความเจ็บปวดได้มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวนี้เวลาดูแลผู้ดูแลอาจจะดูว่าถ้าผู้ป่วยมีอาการเจ็บปวดเนี่ยอาจจะต้องเลือกใช้ยาเพื่อลดอาการเจ็บปวดภายใต้การปรึกษาของแพทย์นะคะซึ่งในปัจจุบันก็อาจจะไม่ใช่ยาปฏิชีวนะอย่างเดียวนะคะ ในปัจจุบันก็มีการนำพวกน้ำมันกัญชาน้ำมันกัญชงมาใช้ในการแก้ปวดได้เหมือนกันนะคะหรือแม้กระทั่งวิธีการนวดบำบัดเพื่อคลายปวดนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีทางเลือกนะคะที่ใช้ได้หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าในกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการเจ็บปวดมากเนี่ยอาจจะต้องใช้วิธีฉีดมอร์ฟีนหรือว่าฉีดยาเข้าเส้นเลือดอันนี้ก็ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์นะคะ อาการหายใจลำบากก็เกิดขึ้นได้นะคะซึ่งการดูแลเนี่ยผู้ดูแลก็สามารถที่จะแบบปรับท่านั่งให้ผู้ป่วยนั่งอยู่ในท่าที่สบายนะคะอาจจะแบบให้ยกศีรษะสูงขึ้นเพื่อให้หายใจได้ ดีขึ้นนะคะถ่ายเปิดห้องให้มีการถ่ายเทอากาศให้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ดูแลในเรื่องของ สุขภาพปากสุขภาพฟันดูแลในเรื่องของระบบหายใจให้อาจจะให้ผู้ป่วยเนี่ยลองฝึกทำสมาธิฝึกการหายใจให้รู้สึกผ่อนคลายทำให้ออกซิเจนเนี่ยเข้าไปในร่างกายได้มากขึ้นหรือถ้าเกิดว่าในกรณีที่ผู้ป่วยอาจจะหายใจลำบากมากจริงๆนะคะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจใช้ออกซิเจนอันนี้ก็ อาจจะต้องใช้ในบางครั้งนะคะก็ต้องปรึกษาคุณหมอนะคะ อาการไอ นะคะผู้ป่วยบางรายค่ะอาจจะมีอาการไอทีๆไอห่างๆไอแห้งๆนะคะซึ่งผู้ดูแลก็ต้องหมั่นที่จะแบบคอยแบบให้ดื่มน้ำอุ่นบ่อยๆนะคะ แล้วก็มีการอาจจะจัดท่านั่งให้ผู้ป่วยมีความรู้สึกหรือท่านอนให้ผู้ป่วยมีความรู้สึกสบายผ่อนคลายแล้วก็ให้หายใจโล่งขึ้นนะคะ อีกอาการหนึ่งค่ะเจอบ่อยมากคืออาการสำลักอาหารหรือสำลักน้ำลายนะคะซึ่งอันนี้มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากความสามารถในการกลืนอาหารหรือระบบการกลืนของผู้ป่วยเนี่ยทำงานได้ลดลงนะคะซึ่งอาจจะเกิดจากความผิดปกติของการทำงานในช่องปากหลอดอาหารหรือความผิดปกติของระบบประสาทที่ควบคุมการกลืนนะคะ วิธีการป้องกันก็คือว่าให้ผู้ป่วยนั่งตัวตรงขณะที่ทานอาหารนะคะแล้วก็ไม่ชวนผู้ป่วยคุยในระหว่างรับประทานอาหารนะคะไม่หัวเราะหยอกล้อกันนะคะก็คือให้ตั้งมีสมาธิในการทานอาหารนะคะแล้วก็เลือกอาหารที่นุ่มๆนะคะอาหารนิ่มนะคะเคี้ยวง่ายนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ป่วยสำลักนะคะ ต้องระวังให้ดีเลยเพราะบางทีอาหารเข้าไปในหลอดลมเนี่ยอาจจะเกิดอาการปอดติดเชื้อได้ด้วยนะคะ ภาวะกลืนลำบากอันนี้ก็เกิดได้บ่อยสำหรับผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะคะ เพราะฉะนั้นคือเวลาทานอาหารก็ต้องจัดท่านั่งผู้ป่วยให้ดีๆนะคะ อย่างที่เมื่อกี้นี้บอกนะคะ เดี๋ยวนี้ค่ะเขาจะมีการพัฒนา อาหารฝึกกลืนสำหรับผู้ป่วยนะคะ ให้ผู้ป่วยรับประทานในแต่ละระยะของโรคนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ป่วยบางรายอาจจะยังสามารถใช้ฟันบดเคี้ยวได้ หรืออาจจะใช้ฟันไม่ได้แล้วต้องใช้ลิ้นนะคะหรือบางทีอาจจะมีปัญหาเรื่องการกลืนได้ยากกลืนได้น้อยกลืนลำบาก ซึ่ง ลักษณะอาหารแต่ละอย่างก็จะแบบอ่อนนุ่มนะคะ หรือเหลวหรือข้นแตกต่างกันไปนะคะ อันนี้ก็จะช่วยในการที่จะทำให้ผู้ป่วยสามารถที่จะกลืนอาหารไปได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผู้ป่วยทานอาหารได้มาก อาการอีกอันนึงก็คือการเบื่ออาหารค่ะ อันนี้สาเหตุของการเบื่ออาหารเนี่ยแบบเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุจากการที่ประสาทรับรสของผู้ป่วยสูญเสียไปนะคะ หรืออาจจะเป็นจากผลจากยาที่ทาน หรืออาจจะเป็นจากโรคนะคะ เพราะฉะนั้น วิธีการแก้ปัญหาของผู้ดูแลก็คือว่า ต้องพยายามที่จะแบบให้ผู้ป่วยทานอาหารให้เป็นมื้อเล็กๆ แต่ทานอาหารให้บ่อยขึ้นนะคะ แล้วก็ดูแลความสะอาดของช่องปาก คือบางครั้งผู้ป่วยอาจจะมีปัญหามีแผลในช่องปากทำให้ทานอาหารแล้วเจ็บปากก็อาจจะทำให้เบื่ออาหารได้นะคะ แล้วก็ เรื่องนี้ก็จำเป็นมากๆเพราะว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่ในระยะสุดท้ายเนี่ยก็ยังจำเป็นที่เราได้อาหารมาเพื่อที่จะ บำรุงร่างกายนะคะ ให้มีความแข็งแรงอยู่ได้นะคะ อาการอีกอาการหนึ่งก็คือการคลื่นไส้อาเจียนค่ะ ถ้าผู้ป่วยมีอาการอาเจียนรุนแรงนะคะ ก็อาจจะต้องแบบคอยดูให้ดีแล้วอาจจะต้องให้ยาแก้อาเจียน แล้วก็ให้ดื่มน้ำให้มากขึ้นนะคะ อาการคลื่นไส้อาเจียนก็อาจจะเกิดได้จาก ยาที่ทานนะคะ หรือแม้กระทั่ง บางครั้งอาจจะเกิดจากการที่ในกระเพาะอาหารมีแก๊สหรือมีอะไรทำให้รู้สึกคลื่นไส้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทำอาหารให้ผู้ป่วยทานนะคะ ต้อง ควรจะให้อยู่ในอุณหภูมิปกติของห้องนะคะ อย่าทำอาหารให้ร้อนหรืออุ่นนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยอาหารร้อนกับอาหารอุ่นเนี่ยจะทำให้ผู้กระตุ้น ความรู้สึกคลื่นไส้อาเจียนได้ แล้วก็เมื่อทานอาหารเสร็จใหม่ๆแล้วก็อย่าให้ผู้ป่วยลงนอนนะคะ ก็ให้ผู้ป่วยนั่งพิงสักพักหนึ่งก่อนนะคะ อาการปากแห้งก็เจอได้บ่อยนะคะ อาการปากแห้งก็อาจจะเกิดจากการที่ทานน้ำน้อยนะคะ หรือมีแผลในช่องปากนะคะ วิธีการดูแลนะคะ ก็คืออาจจะต้องทำความสะอาดช่องปากด้วยน้ำเปล่านะคะ บ่อยๆเลยนะคะ หรืออาจจะต้อง แก้ปัญหาโดยการใช้วัสลินหรือลิปมันเนี่ยทาปากเพื่อให้ปากมีความชุ่มชื้นนะคะ จริงๆเราจะเห็นว่าผู้ป่วยระยะสุดท้ายค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานอาหารค่อนข้างจะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสำลักอาหาร เบื่ออาหาร คลื่นไส้อาเจียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือในกรณีที่ผู้ป่วยทานอาหารได้น้อยลงเรื่อยๆเนี่ย อาจจะต้องปรับวิธีการให้อาหารทางสายยางผ่านทางจมูกหรือหน้าท้องแทนนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยในวงการแพทย์ของต่างประเทศนะคะอย่างเช่นในประเทศออสเตรเลียอังกฤษหรืออเมริกาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะไม่แนะนำนะคะในการให้อาหารทางสายยาง กับผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะคะโดยเฉพาะผู้ป่วยสมองเสื่อมนะคะเพราะเขาคิดว่าเป็นการลดคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยลงไปนะคะ เพราะเขาเห็นว่าจริงๆมนุษย์เราเนี่ยค่ะมีความสุขจากการที่เราได้รับประทานอาหารหรือเราได้ริมรสอาหารที่เราชอบหรือที่อร่อยนะคะทีนี้การที่เราตัดวงจรการรับประทานอาหารทางปากของผู้ป่วยออกไปเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนไปให้ผู้ป่วยทานอาหารทางสายยางแทนเนี่ยมันเหมือนกับตัดวงจรความสุขของการมีชีวิตไปด้วยนะคะอันนี้ทางวงการแพทย์ของต่างประเทศเขาคิดเช่นนั้นนะคะเขาก็จะแนะนำเลยนะคะส่วนใหญ่เขาจะแนะนำให้ผู้ดูแลเนี่ยพยายามที่จะให้ผู้ป่วยเนี่ยทานอาหารทางปากให้ได้นานที่สุดนะคะ จนกว่าผู้ป่วยจะไม่รับรู้หรือไม่สามารถจะกลืนอาหารได้แล้วก็ถึงจะหันกลับมาเปลี่ยนเป็นให้อาหารทางสายยางนะคะ อาการต่อไปที่เจอได้มากก็คืออาการท้องผูกค่ะท้องผูกก็เป็นอาการหนึ่งที่พบบ่อยนะคะซึ่งผู้ดูแลก็ต้องสังเกตว่าถ้าผู้ป่วยอาจจะไม่ถ่ายอุจจาระนานน้อยกว่า3ครั้งต่อสัปดาห์หรือว่าแบบอุจจาระเป็นก้อนแข็งๆอันนี้ก็จะต้องช่วยในเรื่องของการอาจจะให้ดื่มน้ำมากขึ้นหรืออาจจะต้องใช้ยาสวนนะคะเพื่อที่จะหรือยาระบายเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยจะถ่ายได้นะคะ แล้วก็อาการอีกอันหนึ่งที่เจอก็คือกั้นปัสสาวะอุจจาระไม่อยู่อันนี้ก็ตรงข้ามกันนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ผู้ป่วยอาจจะแบบไม่สามารถควบคุมในเรื่องของการกั้นปัสสาวะอุจจาระแล้วอันนี้สิ่งที่สำคัญก็คือดูแลในเรื่องของความสะอาดนะคะทำความสะอาดบ่อยๆนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอุจจาระหรือปัสสาวะออกมาก็ต้องเปลี่ยนผ้าให้เรียบร้อยนะคะ อีกอาการหนึ่งค่ะที่เจอมากเลยก็คือเรื่องของแผลกดทับอันนี้เป็นสำหรับผู้ป่วยติดเตียงนะคะจะพบบ่อยมากซึ่งเรื่องแผลกดทับเป็นสิ่งที่ดูแลยากมากเหมือนกันนะคะสำหรับผู้ดูแลแต่ก็จำเป็นจะต้องดูแลให้ดีนะคะอย่างเช่นคอยพลิกตัวผู้ป่วยทุกๆ2ชั่วโมงนะคะคอยหรือจะให้ผู้ป่วยนอนที่นอนลมนะคะเพื่อที่จะแบบลดความเสียดสีนะคะทำความสะอาดเตียงให้ดีนะคะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ปล่อยให้ผู้ป่วยมีแผลกดทับหรือติดเชื้อเนี่ยมันจะทำให้ยิ่งเกิดเป็นเชื้อโรคอาจจะติดเชื้อในกระแสเลือดเข้าไปในเลือดด้วยนะคะอันนี้ก็อาจจะทำให้เป็นเนื้อตายอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นโรคที่เกิดจากแผลกดทับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ท่านผู้ฟังคะทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นอาการทางกายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ป่วยในระยะสุดท้ายได้จริงๆเรายังมีเรื่องอาการทางจิตใจของผู้ป่วยที่อยู่ในระยะสุดท้ายที่เราควรจะต้องดูแลด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะยังไงเดี๋ยวครั้งหน้าค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่ถ้าเราจะต้องดูแลแล้วในเรื่องของอาการที่อาจจะเกิดขึ้นทางจิตใจของผู้ป่วยมีอะไรบ้างรวมถึงนะคะถ้ามีเวลาในครั้งหน้าค่ะก็อยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของพินัยกรรมชีวิตหรือหนังสือแสดงเจตนาเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลที่เราเรียกกันว่า Living Will นะคะมันคืออะไร นะคะ มาติดตามฟังกันในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามฟังรายการนะคะ สวัสดีค่ะ